จัดเลือกตั้งสสและการออก
สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel นะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ
นี้ตอนเช้าวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ มีหมอกลงเยอะเลยนะคะ
ดมกำลังสภาพ
เก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้รับชมกันนะคะ นี่นะคะ
แสวงบุญมี
เช้านี้ สิบสอง องศานะคะ ที่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นี่นะคะ หมอกลง เวลาพูดออกมานี่เป็นควันออกมาเลยนะคะ
ชนลงทะเบียน
อากาศหนาวนะคะ ช่วงนี้
ขนส่งมาก
เมื่อวานก็ สิบสาม องศานะคะ วันก่อน สิบสี่องศา
เลือกตั้งและเอกสารต่างๆไปยังสี่ร้อยเขตเลือกตั้งทั่วประเทศ
นี่นะคะ มีหมอกตรงนู้นนะคะนน
รวมถึงการส่งเอกสารแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปยัง
เย็น เย็นมาก
พี่น้องประชาชนอีกสิบเก้าล้านครัวเรือนครับ
ค่ะ
ส่วนคนไทยในต่างประเทศต่างแดน
ตอนเช้าก็จะมีเสียง
กรมกงสุลบอกว่าได้เตรียมการจัดส่งบัตรเลือกตั้ง
หอกระจายข่าวนะคะ ของหมู่บ้าน
ไปยังสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ ใน หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก โดยมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ติดตามสถานะการจัดส่ง เพื่อให้มั่นใจว่าบัตรที่ลงคะแนนแล้วที่ถูกส่งกลับ มานับที่ประเทศไทยอย่างทันเวลาและปลอดภัยที่สุดครับ
ตอนนี้หกโมงเช้านะคะ ตอนนี้หกโมงเช้านี่ บรรยากาศตอนนี้นะคะ
เจ็ดที่ผ่านมาครับนายแสวงบุญมี
เสียงก็จะ เสียงธรรมชาตินะคะ เสียงนก
เลขาธิการคณะกรรมการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองคุณภาพ
เสียงไก่ร้อง
ให้แก่เครือข่ายดีเจประชาธิปไตยที่ห้องประชุมโรงแรม เซ็นทรัลเซ็นทราไลท์ศูนย์ราชการกรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวสุธิดาโชคประสมบัติ
นี่นะคะ บนท้องฟ้าก็มีว่าว
เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ลอยอยู่ตรงนู้นนะคะเล่นว่าวเพราะมันมีลมนะคะ มีลม นี่ ดวงจันทร์
กระบวนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามประชามติ
สิบสององศานะคะ
ทั้งนี้หวังว่าดีเจประชาความรู้ความไว้ใจถูกต้องและมีส่วนร่วมในการประชาธิปไตยลงวันที่เจ็ดวันที่แปด
เก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นดีเจประชา